สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษของวันที่ 4 ธันวาคม 2566 นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนี้ก็จะมีให้ชมทุกๆวันนะครับออกทุกวันเลย เวลา 5 โมงเย็นนะเวลา 5 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงของเท่านั้นนะครับเราก็มาเริ่มบรรเลงเลยเนาะครับ เด่นนะครับเด่นนะ เด่น ฮานอยพิเศษนะครับ678นะ678นะครับ เน้นที่7นะครับรอง6กับ8นะครับ6 7 8คู่ของเขาก็จะเป็น4 5 9 0 1 4 5นะครับ9 0 1 4 5นะครับ ขออภัยครับเป็นหวัดเป็นหวัด เป็นหวัด เห็นนะครับเน้นที่7นะ ก็7 4 4 7นะครับ 7 5 5 7นะครับ7 9 9 7 7 0 0 7นะครับประมาณนี้นะ7 1 1 7ก็ได้นะครับต่อไปอีกนะ ส่วน6ก็6 4 4 6นะครับ6 4 6 4 4 6 6 5 5 6นะครับ6 0 0 6 6 9 9 6นะครับ ส่วน8นะครับ8 4 4 8 8 5 5 8 8 9 9 8 8 0 0 8ครับ รองก็คือ8นะ ครับ ส่วนชุดวินนะครับวินนะวิน เน้นที่45901ครับ45901 7นะครับ นี่นะครับ เราก็มาดูกันเลยครับนี่6 7 8เด่นนะครับเน้นที่7กับ6นะ6 7 8ก็9 0 1 4 5คู่ของเขานะ ก็ดูตามนี้แล้วกัน7 4 4 7 7 5 5 7 7 9 9 7 7 0 0 7 6 4 4 6 6 5 5 6 6 0 0 6 6 9 9 6นะครับ ส่วน8ก็8 4 4 8 8 5 5 8 8 9 9 8 8 0 0 8นะครับ8คือตัวรองนะครับส่วนชุดวินนะ4 5 9 0 1 7นะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปครับ เน้นนะครับขอเน้นที่รูดกับวิ่งนะ รูดกับวิ่งนะครับ7นะครับเด่นสุดนะ รองก็คือ6นะครับ ส่วน8นะครับพิจารณาดูนะใครชอบ8ก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ เน้นตามนี้นะครับตามนี้นะครับ ส่วนสายรูดสายเจาะก็เน้นที่7นะครับกับ6นะครับส่วน8ใครชอบก็จัดไปนะครับ อันนี้คู่เจาะนะพวกนี้นะ อันนี้วินนะครับครับเจาะกับวินนี่ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ เน้นที่รูดนะออกมานี้นะครับฮานอยพิเศษนะครับ จดอะไรครับนี้เรียบร้อยแล้ว ชื่อนะจอแล้ว เน้นที่รูดนะครับรูดนะเป็นหลักนะครับ รูดนะครับหรือใครจะวิ่งก็ได้นะ รูดวิ่งเป็นหลักนะครับ ตามนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆนะครับ ก็มีตามนี้นะครับ สวัสดีครับ